Nissan TERRA แม้ว่าเป็น PPV ที่ราคาถูกที่สุดในตลาดไม่ได้มีดีแค่ราคา ล่าสุด Minor Change ปี สองพันยี่สิบห้า ปรับลดราคาแรงมากถึง สองแสนห้าหมื่น บาท เป็นรถ PPV ที่ราคาถูกที่สุดในตลาดณเวลานี้ ลดราคาเพื่อที่จะสู้กับตลาด PPV SUV ที่มีความแข่งขันกันสูงขึ้นสำหรับรถยนต์ค่ายนี้จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาชมรถยนต์ SUV หรือว่า PPV นะจากค่ายนิสสันนะครับเทอร่านะถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่มีออปชั่นแล้วก็สมรรถนะเครื่องยนต์นะไม่เป็นรองคู่แข่งอย่าง isuzu Mu-x Toyota Fortuner Pajero Sport รวมไปถึง Ford Everest นะครับแต่ต้องยอมรับว่านะสำหรับตลาดรถยนต์กลุ่มนี้นะกำลังได้รับความนิยมแล้วก็แข่งขันกันดุเดือดมากทั้งรถยนต์ ค่ายจากค่ายจีนนะที่เข้ามาอย่างแท้งสามร้อยและจะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่อย่างแท้งห้าร้อยอีกครับด้วยยอดขายนะปัจจุบันนะของเทอร่านะที่มีความตกต่ำนะครับในการแข่งขันกลุ่ม PPV นะต้องสู้แล้วก็ต้องแข่งขันกันอย่างเต็มกำลังนะแล้วก็มีการลดในส่วนของราคานะให้กับลูกค้านะสำหรับเทอร่าก็ถือว่ามีการปรับลดถึงสองครั้งนะครับครั้งละ หนึ่งแสนนะโดยรอบนี้มาให้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับเป็นหนึ่งเป็น สองแสนห้าหมื่น บาทนะเกิดอะไรขึ้นครับกับเทอร่าทำไมยอดขายถึงไม่ดีหลายคนก็บอกว่าดีไซน์นะครับยังไม่โดนใจรวมไปถึงการออกแบบตัวรถนะศูนย์บริการต่างๆนะครับอะไรแต่งค่อนข้างที่จะหายากอันนี้จริงไหมนะครับแฟนๆลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แม้ว่าจะลดราคาลงมานะครับจากรุ่นเริ่มต้นนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือไม่ถึงล้านนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเทียบกับแท้งสามร้อยนี่ถือว่าราคาเท่ากันเลยนะเจ็ดที่นั่งกับห้าที่นั่งนะครับรวมไปถึงรุ่นท็อปสุดอย่างตัว Twin Turbo วี แอล ขับสี่นะครับจากล้านสี่เก้านะเกือบจะล้านห้านะครับเหลือล้านสองแปดเก้านะครับ และรุ่น Terra Sport นะครับล้านห้าห้านะเหลือล้านสองเก้าเก้านะครับ เครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ของนิสสันนะ สองจุดสาม ลิตร Twin Turbo นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรแถมได้เกียร์อัตโนมัติเจ็ดสปีดนะครับและยังมีข่าวว่า gen ใหม่นะทั้ง Nissan TERRA แล้วก็นาวาร่านะครับจะได้ใช้ในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเกียร์จากมิตซูบิชิ รวมไปถึงการผลิตนาวาร่าแล้วก็เทอร่าในรอบนี้นะจะใช้โรงงานร่วมกับมิตซูบิชิไททันแล้วก็ปาเจโรสปอร์ตนะครับถือว่าเป็นการลดต้นทุนนะให้ทางนิสสันที่มีวิกฤตทางการเงินตอนนี้ ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับสำหรับนาวาร่านะการใช้งานทั้งถนน off-road on-road นะไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมืองเดินทางไกลนะครับถือว่าสมรรถนะเครื่องยนต์ก็ถือว่าดีนะครับอัตราเร่งแซงต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีนะหนึ่งถังวิ่งได้ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลเลยนะสำหรับเทอร่ารุ่นนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบม้านะครับสี่ร้อย ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในส่วนของภายในนะครับ เจนนี้ สองพันยี่สิบห้า มีการปรับเปลี่ยนมาให้นะมีความหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะที่มี ในส่วนของแถวที่สองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอตรงกลางนะครับ แอร์ตอนหลังนะครับลำโพงนะที่ให้มาก็ถือว่ามีความ พรีเมียมอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับเทอร่ารุ่นนี้นะครับ รวมไปถึง Wireless Charge ก็มีมาให้นะ ยู เอส บี มีให้ทั้งอ่า Type A Type C นะครับ ระบบนำทางต่างๆนะเทอร่าก็ใส่มาให้อย่างครบครันนะครับ ถือว่าเป็นผู้นำในส่วนของเทคโนโลยีได้ไหมก็ถือว่าเรียกได้นะ เพราะว่าเขาก็นำในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาก่อนเพื่อนเลยนะครับเทอร่านี่ถือว่า เป็นรถที่มีความเพียบพร้อมนะ แต่เนื่องด้วยนะครับดีไซน์นะอย่างที่บอกไปหลายคนก็บอกว่าดีไซน์ภายนอกนะยังไม่โดนใจเท่าไหร่นะครับ ยังไม่สวยนะครับ ส่วนการใช้งานก็ถือว่าไม่ด้อยกว่าคู่แข่งนะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าสนใจลดราคามาให้ขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับเจนนี้รุ่นนี้ เทอร่าปี สองพันยี่สิบห้า ก็ทำให้ทุกอย่างแล้วนะครับลดมากถึง สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับและรุ่นเริ่มต้นนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ และรุ่นท็อปสุดอย่างรุ่น วี แอล ขับสี่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นสปอร์ต หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่า ลดมาขนาดนี้แล้วนะ รุ่นสปอร์ตถือว่ามีความสวยงามนะ ในโทนสีดำนะครับ การตกแต่งไม่ว่าจะเป็นนะครับด้านหน้านะชุดกระจังหน้านะรวมไปถึงกระจกมองข้างสีดำนะครับราวบันไดก็ทำให้สีดำหมดแล้วนะครับ ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตอยู่ในตัวนะครับทั้งภายนอกภายในนะออปชั่นภายในถือว่าให้มาดีนะหน้าจอตรงกลางนะครับรวมไปถึงหน้าจอแถวที่สองแถวที่สามนะครับมีเพียงสองรุ่นนะปาเจโรสปอร์ตแล้วก็ Nissan Terra นะครับรุ่นนี้สปอร์ตนะครับนี่ Terra Sport ขับสี่นะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถือว่าคุ้มค่านะในรุ่นขับสี่ได้เครื่องยนต์ สองจุดสาม twin turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะต้องรอดูว่า gen ใหม่ของเขานะครับถ้าใช้เครื่องยนต์ ของ Mitsubishi นะครับก็จะเป็น สองจุดสี่ จะได้เครื่องยนต์ สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมกับระบบไฮบริดไหมนะครับต้องรอดูว่า Pajero Sport รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นแรกไหมสำหรับ พี พี วี ในบ้านเรานะครับแล้วแฟนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Nissan Terra นะแม้ว่าอายุการตลาดนะการทำตลาดจะ ครบ สิบ ปีแล้วนะครับสำหรับ Terra รวมไปถึง Nissan Terra Navara เองนะครับก็ครบ สิบเอ็ด ปีนะครับสองรุ่นนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของแพลตฟอร์มนะไปใช้ร่วมกับ Mitsubishi Triton แล้วก็ Pajero Sport นะครับรวมไปถึงใช้โรงงานผลิตเดียวกันนะครับหากใครอยากได้นะ Nissan Terra หรือว่า Navara ที่เป็น Navara แท้ๆนะครับต้องสองรุ่นนี้เท่านั้นนะครับถ้ารุ่นถัดไปก็จะเป็นการผสมผสานแล้วก็แบ่งปันในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็ดีไซน์ต่างๆนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นได้เกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้นะครับเทอร่าน่าใช้ไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ